นครมีใครนคร อ๋อนครเชิญครับเชิญท่านดรนะครับโอเค นี่คือผู้นำนะครับที่เป็น งานผู้สื่อข่าวจำเป็นต้องผ่านศูนย์นะครับมันเกี่ยวข้องกับข้อมูลเกี่ยวข้องกับข่าวเกี่ยวข้องกับการทำงานของท่านด้วยนะครับทำไมผมถึงให้รู้จักผู้นำและเดี๋ยวผมจะให้ผู้นำทั้งสามท่านแนะนำตัวเองหน่อยนะครับว่ามายังไงมีเป้าหมายยังไงแล้วก็มีสมาชิกกี่คนแล้วแล้วก็ขับเคลื่อนไปยังไงนะครับเริ่มจากผู้นำก่อนนะครับเดี๋ยวเราฟังผู้นำก่อนนะครับ แนะนำตัวทั้งหมดเลยครับแนะนำว่าเป็นยังไงมา
ครับสวัสดีบรรณาธิการข่าวของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองครับและเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ ครับผมก็แนะนำตัวเองก่อนผมอาทิตย์ หรือดร.อาทิตย์มาดารัม รองประธานศูนย์หาดใหญ่1แต่วันนี้ตามใจโน้ตเป็นประธานศูนย์หน่อยรองประธานศูนย์ไม่มา ก็ตอนนี้ก็สมาชิกประมาณก็เกือบ500 คนแล้ว เกือบไปแล้วแต่ผมว่าตามไม่เกิน500 กว่าคน ไม่เกิน1 เดือนนี้ต้องได้ 1,000 ครับ มั่นใจครับ โทษครับเบอร์โทรครับเบอร์โทร084ครับ210 3134ครับ084 210 3134ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ ผมขอแหล่งตายเดี๋ยวตรงนี้ พอดี หัวหน้าทุนเทสุรัตน์นะครับ พอดีข้าไปอยู่ตรงนี้ก็คือ ชอบจิตอาสาคือเราเป็นอาสาคนกันเลย คือเราต้องมีอาสาอยู่ในตัวเราคนเราเป็นหนังสือพิมพ์ตำรวจได้ครับ ทีนี้เรามีตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถบอกเพื่อนได้ว่าเราเนี่ย เป็นจิตอาสาเลย ทีนี้ถ้าว่าคนไหนแต่ว่าอยากจิตรุ่นก้อยอยู่มันก็ บางทีมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ทีเราต้องมีจิตอาสาก่อนกันเลย ใช่ไหมแต่ทำได้มีส่วนร่วมในตรงนี้เราก็ได้ไปได้ไปเที่ยวไปดูเลยได้ไปช่วยเหลือเขาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเราต้อง ไม่เพียงแค่เราไปเติมให้เต็มแล้วตรงนี้มีการช่วยเหลืออะไรก็ได้คนก็ได้ควาย ใช่ไหม ทีนี้วันนี้ก็ดีใจครับเมื่อวานพวกก็มาเหมือนกัน วันนี้ก็มาก็ดีใจเห็นมักสมาชิก มาหลายคน ก็ ไม่มีอะไร ก็เที่ยวให้วันอาทิตย์ ต่อเลยกัน อาจารย์ท่านครับ อ๋อผมชื่อเรื่องเดชครับ เรื่องเดชสวรรค์รัตน์ครับ วนาสุนเทศรัตน์ครับ ก็เชิญอาจารย์หน้าติดต่อครับ081ครับ 0823622ครับ22ครับผม ครับ น้องเดชครับ ครับคุณเดชครับผม ครับ